แล้วแม่ก็บอกว่า
ของขวัญทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อี พี สองกับการรีวิว Nintendo Switch คือ อี พี แรกใช่ไหม คือแบบ เราจะพยายามจะเข้าแล้วมันก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม ก็คือแบบสงสัยเราน่าจะแบบมันเกี่ยวน่า น่าจะเกี่ยวกับแบตด้วยแหละ แล้วก็แบตก็น่าจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเราใส่ไม่แกลกนะคะ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ แล้วก็ เข้าได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าตรงนี้ก่อน แล้วก็จะเป็นตัวให้เลือกแบบนี้เลยนะคะ คือสามารถเล่นสองคนได้ คือเอานี้ออกมาเล่นสองคนได้ แล้วก็ มีอย่างหนึ่งมีที่ตั้งด้วยนะคะ เราจะเอาเป็นตัว ตัวนี้ละกัน นี่นะ แล้วเวลาจะเอาอะไรเราก็กด A อุ้ยทุกคนรถสวยมากนะคะ คือแบบ มีตัวละครให้เลือกเยอะมาก แล้วก็จะมีล้อเนาะ แล้วก็มี เสร็จแล้ว แล้วก็สามารถเลือกด่านได้ นะคะ เราจะเอาด่าน ด่านนี้ มาทุกคน นี่เป็นแบบนี้ ก็ใหญ่อยู่นะ แบบยาวด้วยนะ
อืม
ภาพสวยมาก นี่ตัวเรา หนึ่ง ตืดตืดตืด โอ้โห ทุกคน เก็บกล่องได้แบบ
แหวง
เฮ้ย เราที่ห้าแล้วอ่ะ โอ้ย ทุกคนเราที่ห้าแล้ว ทุกคนผู้หญิงอะไรแบบเป็นเด็กมากเลยขับมอเตอร์ไซค์ได้แบบเร็วขนาดนี้ เขาก็ดิฟได้ด้วย โหที่เจ็ดเลย เมื่อกี้ดิฟไปที่เจ็ดเลยอะ เราอยากได้ หุ้ย เราได้ผีแล้วเนี่ย ได้ผีก็คือเราจะพรางตัวนะคะ แล้วก็สปีด
อือหือ
เฮ้ย ทุกคน
ขับให้มันอยู่ในเลนหน่อยดิ
เปล่าขับนอกเลนก็ได้เพราะว่านอกเลนมันจะมีแบบตัว speed อะไรอย่างเงี้ยก็มี ทุกคนเราได้ผีอีกแล้วอะ ทำไมเราได้ผีบ่อยจัง อู้เราได้แบบ speed เยอะมาก โอ้แม่ทุกคนดูดิ คือมันจะมีสามรอบด้วยกันนะคะ เดี๋ยว นี่ทุกคนดู อุ้ยเราได้นี่อีกแล้ว
สนุกสนาน
มันสามารถแบบว่าเล่นกันสองคนได้ก็คือเอาออกมานะคะ
แล้วก็ห้ามดื้อนะห้ามซน ใช่ไหมคะถ้าซนจะทำไงโดน
ใช่ค่ะ โดนเปาะแตกเลยค่ะ
โดนเก็บสิคะ
โอ้ยทุกคนเมื่อกี้แบบเราจะโอ้ เอ้ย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  เขาเล่น Nintendo Switch เป็นแล้วบ้าง แล้วว่าทุกคนน่าน่าจะเล่นเป็นแล้วเนาะเดี๋ยวเอาเกมนี้ให้จบนะคะแล้วก็เดี๋ยว เราจะพักแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปใช่ไหมใครยังไม่ได้ดู อี พี แรกก็อย่าไปดูนะ
ก็อย่าไปดูเหรอ
เอ้ยก็ไปดูเออทุกคน
<laughs>
ก็ไปดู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 บอกแนะนำให้ไปดูเลยเพราะคลิปแรกจะเป็นคลิปเกี่ยวกับทำเอ่อรีวิว
ก็อย่าไปดู เหรอ อืม
Nintendo Switch ทุกคนไม่คิดเราจะเอากล่องอ่ะแต่ว่าเพื่อนเขาเอาไปแล้วก็เลยโอ้ โห เรื่องที่แปดแล้วทุกคน ที่โหลก็คือที่แบบว่าที่โหลก็คือที่เอ่อเลขสิบสองนะคะที่โหล เราเคยเราเคยเป็นที่โหลแบบเยอะมากนะคะเพราะเราแบบ
เราเรียนไม่เก่ง
เด้อทุกคนทุกคนดูทุกคนดูนะ ตัวคือโอ้ยเมื่อกี้เขาขับชนเราอะ ตัวละครบอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็ อุ้ยที่ทุกคนเมื่อกี้เราได้กล่องทั้งสองอันเลย นี่แล้วก็จะปังอุ้ยข้างหลังงู speed เราเคยได้แล้วนะ speed เย้จบแล้วนะคะ
จ้า
นี่เราอยู่ที่แปด
ได้ที่เท่าไหร่ แปด <laughs>
<laughs> ดูสิมันร้องไห้เลยอ่ะ
เอ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ
subscribe นะคะ บ๊ายบายทุกคนชอบด่านไหนใน Nintendo Switch ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะ